อ่าสวัสดีครับนักเรียนครับก็มาถึงในคลิปที่สี่นะครับคลิปที่สี่เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของสมบัติการเท่ากันในจำนวนจริงนะครับในเรื่องสมบัติการเท่ากันในจำนวนจริงเราจะมีทั้งหมดนะครับห้าข้อนะครับห้าข้อดังนี้นะสมบัติที่หนึ่งนะครับเรียกว่าสมบัติการสะท้อนนะครับ A เท่ากับ A เสมอ สมบัติที่สองนะครับก็คือสมบัติการสมมาตรสมบัติการสมมาตรก็คืออะไรครับถ้า A เท่ากับ B แล้ว B เท่ากับ A นะครับต่อมาสมบัติที่สามเรียกว่าสมบัติการถ่ายทอดนะครับถ้า A เท่ากับ B และ B เท่ากับ C เราจะได้ว่าอะไรครับ A เท่ากับ C สมบัติที่สี่นะครับเป็นสมบัติการบวกด้วยตัวเท่านะครับสมบัติการบวกด้วยตัวเท่าถ้า A เท่ากับ B แล้วนะครับเราจะได้ว่า A บวก C เท่ากับ B บวก C คือบวก C เข้าไปนะครับทั้งฝั่ง A และ B เลยนะครับและสมบัติสุดท้ายสมบัติที่ห้านะครับก็คือสมบัติการคูณด้วยตัวเท่าถ้า A เท่ากับ B นะครับแล้ว A คูณกับ C ก็จะเท่ากับ B คูณกับ C ไปด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเรื่องพวกนี้เราเคยเรียนมาแล้วในเรื่องของการแก้สมการนะครับการแก้สมการเช่นนะครับเขายกตัวอย่างสมการนี้มาให้ครับ สอง เอ็กซ์ ลบสามเท่ากับเจ็ดนะ สอง เอ็กซ์ ลบสามเท่ากับเข้ากับเจ็ดเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับเราจะจำว่าอะไรครับตอนแรกเนี่ยตรงนี้มันเป็นลบสามเห็นไหมนะครับตรงนี้มันเป็นลบสามนะแล้วย้ายข้างมากลายเป็นบวกสามนะอันเนี้ยนะครับจะเป็นวิธีการที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับการที่เราจะทำให้อะไรครับทำให้ลบสามมันหายไปหนูจะต้องบวกสามเข้าไปทั้งสองฝั่งเพราะฉะนั้นสมบัติแรกที่เราใช้ไปเนี่ยนะครับมันคือสมบัติการบวกด้วยตัวเท่าโอเคนะนะครับต่อมานะครับบรรทัดนี้คือ สอง เอ็กซ์ เท่ากับสิบนะสองเนี่ยนะครับมันคูณกับ x อยู่เราชอบจำว่าอะไรครับย้ายสองนะครับจากคูณไปเป็นหารสิบหารสองก็ได้เท่ากับห้านี่คือคำตอบแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับเราต้องนำเอาอะไรครับนำเอา invert นะครับหรือตัวผกผันของสองเนี่ยมาคูณเข้าไปมันก็คือหนึ่งส่วนสองโอเคไหมนะครับอ่ะเอาสองคูณกับหนึ่งส่วนสองมันก็จะตัดทอนกันไปเห็นไหมครับอ่ะมันก็จะเหลือแค่ x จากนั้นสิบคูณกับหนึ่งส่วนสองอ่ะตัดทอนกันไปนะครับก็จะได้เท่ากับห้านั่นเองอันนี้คือสมบัติการคูณด้วยตัวเท่าก็คือเราคูณหนึ่งส่วนสองเข้าไปทั้งสองฝั่งโอเคนะครับนะทีนี้เรามาดูนะครับเรามาดูแบบฝึกหัดตรงนี้ นะมาดูแบบฝึกหัดตรงนี้นะครับเขาบอกว่าจงบอกสมบัติที่ทำให้การเท่ากันในแต่ละข้อนี้เป็นจริง นะครับข้อที่หนึ่ง สามเท่ากับสาม คุณคุ้นไหมเอ่ยถ้าสามเท่ากับสามเนี่ยมันคือสมบัติอะไรลูกมันคือสมบัติการสะท้อนครับ นะ A เท่ากับ A เสมอ ใช่ไหม นะครับต่อมานะต่อมาในข้อที่สองนะครับถ้า x ลบหนึ่งเท่ากับห้า แล้ว x นะครับลบหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับห้าบวกหนึ่งเอ๊ะมันบวกอะไรเพิ่มขึ้นมาครับมันบวกหนึ่งเข้าไปทั้งสองฝั่งแสดงว่าอันนี้คือสมบัติอะไรครับการบวกด้วยตัวเท่า การบวก ด้วย ตัวเท่า โอเคนะนะครับต่อมาในข้อที่สามนะครับในข้อที่สาม ถ้า z เท่ากับลบหนึ่งแล้วลบหนึ่งเท่ากับ z เอ๊ะสมบัตินี้คุ้นๆไหมนะครับถ้า a นะครับเท่ากับ b แล้วอะไรครับ b เท่ากับ a สมบัตินี้คือสมบัติการ อะไรครับสมมาตรนั่นเองนะครับคือสมบัติการสมมาตรนั่นเอง โอเคนะ ถึงข้อที่สี่แล้วนะนะครับต่อมาในข้อที่สี่ นะครับ ถ้า x เท่ากับ y บวกหนึ่งแล้ว y บวกหนึ่งเท่ากับอะไรครับ x บวกสองแล้ว x ก็จะเท่ากับ x บวกสองไปด้วยอ่ะเราลองเขียนดูซิแสดงว่าอันนี้เป็น a เท่ากับ b ใช่ไหมครับและ b ไปเท่ากับอะไรครับเท่ากับ c แล้วเราจะได้ว่า a เนี่ยเท่ากับ c สมบัตินี้คุ้นๆเนาะคือสมบัติการถ่ายทอดนั่นเองนะครับ อ่าสมบัติการถ่ายทอดนะนะครับต่อมาในข้อที่ห้านะครับในข้อที่ห้าถ้า x เท่ากับหก แล้ว สาม เอ็กซ์ เท่ากับสิบแปดเอ๊ะข้อนี้ นะครับข้อนี้มันคูณอะไรเข้าไปครับ มันคูณสามเข้าไปทั้งสองฝั่งใช่ไม่ใช่นะครับ x เนี่ยก็ต้องคูณสามเข้าไปมันได้เป็น สาม เอ็กซ์ นะครับหกก็คืออะไรครับหกคูณสามถึงได้เท่ากับสิบแปดไงนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คือสมบัติการคูณด้วยตัวเท่าครับ อ่าการคูณ ตัวเท่า นะครับนะอ่าต่อมาในข้อที่หกนะครับในข้อที่หก ถ้า x บวกหนึ่งเท่ากับ สอง เอ บวก b และ สอง เอ บวก b เท่ากับห้าแล้ว x บวกหนึ่งก็จะเท่ากับห้าไปด้วยคุ้นๆใช่ไม่ใช่นะครับมันก็คือ a เท่ากับ b นะครับและ b เท่ากับอะไรครับเท่ากับ c ก็จะได้ว่า a เนี่ยเท่ากับ c สมบัตินี้คือสมบัติการถ่ายทอดนั่นเอง นะครับ คือสมบัติการถ่ายทอดนั่นเอง นะ ต่อมาในข้อที่เจ็ด นะครับ ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดเนี่ยนะครับ ถ้า x บวกสองเท่ากับหกแล้วเราจะได้ว่า อ่า x บวกสองบวกกับลบสองเท่ากับหกบวกกับลบสองข้อนี้นะครับ เราบวกลบสองเข้าไปทั้งสองฝั่งใช่ไหมครับ จึงเป็นสมบัติการบวกด้วยตัวเท่า อ่า การบวก ด้วยตัวเท่าเนาะ นะครับ ข้อที่เจ็ด นะ ต่อมาในข้อที่แปด นะครับ ในข้อที่แปด ถ้า x ส่วนสองนะครับ เท่ากับสาม แล้ว x เท่ากับหก ข้อนี้นะครับทำให้เหลือแค่ x นะคุณครูบอกไปแล้วว่า เราจะทำให้มันเหลือแค่ x เนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นคูณหรือหาร เราต้องคูณอะไรเข้าไปครับ เราต้องคูณ inverse ของมันเข้าไป นะครับ คูณ inverse ของมันเข้าไปแสดงว่า inverse ของตรงนี้มันคือหนึ่งส่วนสองเนาะนะครับ ของหนึ่งส่วนสองเราต้องคูณสองเข้าไปทั้งสองฝั่ง นะครับ เราต้องคูณสองเข้าไปทั้งสองฝั่งนะ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะตัดทอนไงใช่ไหมครับ เนี่ยสองตัดสองก็จะเหลือ x ก็จะเหลือ x สามคูณสองก็ได้เท่ากับหกนี่ไง นะครับนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือเมื่อเราคูณเข้าไปทั้งสองฝั่งมันก็คือการคูณด้วยตัวเท่านะครับ โอเคนะนะครับอ่าดำเนินการมาถึงข้อที่เก้าแล้วนะครับ ข้อที่เก้า ข้อที่เก้าถ้า x บวกสามเท่ากับสี่ นะแล้ว x เท่ากับหนึ่ง นะครับ ข้อนี้นะข้อนี้เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราต้องการนะครับให้บวกสามนะมันหมดไปเราก็ต้องบวกด้วยลบสามเข้าไปทั้งสองฝั่งใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะบวกด้วยลบสาม ใช่ไหมฝั่งนี้ก็จะบวกด้วยลบสามนะครับบวกสามนะครับบวกสามบวกลบสามหมดไป นะครับต่อมาอีกฝั่งก็คือสี่บวกกับลบสามก็ได้หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ สมบัติการบวกด้วยตัวเท่า อ่าสมบัติการบวกด้วยตัวเท่านะครับต่อมาในข้อที่สิบนะครับข้อที่สิบ ข้อที่สิบสังเกตว่าสองฝั่งเนี่ยเหมือนกันเดะเลยนะครับเหมือนกันเดะเลยนะครับเจ็ดคูณกับเก้าลบหนึ่ง เท่ากับเจ็ดคูณกับเก้าลบหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้คือสมบัติการสะท้อน นะครับเห็นไหมนะครับในหน้านี้เนี่ยนะครับคุณครูก็จะมาทบทวนในเรื่องของสมบัตินะครับการเท่ากันในจำนวนจริงให้พวกเรานะครับนะอ่ะคลิปนี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมไปทบทวนด้วยนะครับนะสวัสดีครับทุกคน